ตอนนี้เดินปาคนเฒ่าเตียวมาถึง วัดพระศรีสรรเพชญ์แล้วครับ นี่เพื่อจะมาเก็บบรรยากาศของวัดเก่าวัดแก่ ตอนนี้ เป็นวัดเก่าวัดแก่ แต่ตลอดสองข้างทางนี่ก็จะมี สินค้าขาย วัวขายจากหลายๆที่นะครับ เว้ย สบฟรี เดี๋ยวก่อน อันนี้เป็นก้าบัตรนี่ ก้าสวฟรีผู้สูงอายุแต่ว่าถ้าเป็นอัตราผู้เข้าชมโบราณสถานชาวไทย10 บาทชาวต่างชาติ50 บาท โอเค นี่คือบรรยากาศวัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับ จะมีลักษณะของวัดที่มีเจดีย์ค่อนข้างนักวัดใหญ่ อันนี้คือวัดเจดีย์ มีประมาณนี้นะครับ
ตอนแรกเอาไปที่ไหนมันดีเจดีย์สามองค์เหรอ
ครับ ไปเดี๋ยวจะเดินตรงนี้
Oh, ipaano mo? Ipa parang panoramic yan. Uy, Adi, gusto ko yung tatlong ganto kita, naka-point ano yan ah. Dali.
ไปเดินไป อันนี้มีนักศึกษา ที่ไหนสักที่เดินมานี่กัน ไป ไปทางนี้ก็ได้ไหม ไอ้สักรอบ นี่เป็นเจดีย์ที่เป็นมีการปรับปรุงพัฒนาปรับปรุงไปละ อันนี้บรรยากาศเจดีย์ที่มีเป็นองค์ประกอบพระใหญ่อยู่นะครับนี่ อันนี้เป็นมีตีหนังขึ้นตัว ก็เดี๋ยวผมจะปาเตียวไปผ่อบรรยากาศของบริเวณวัดโดยรอบนะครับ นี่เป๋นเจดีย์สามองค์เนาะ แต่ผมจะปาเตียวไปรอบ ไปชมบรรยากาศของบ่าเก่า วัดบ่าเก่าตี้เหลืออยู่ วัดพระศรีสรรเพชญ์ ไปซึมซับบรรยากาศอยุธยา เมืองเก่าของเราแต่ก่อน แต่เมืองของผมนี่เป๋นเมืองเจียงใหม่ สมัยก่อนตี้วิหารยังมีอยู่ อาคารต่างๆ มีเลย ใค่จะงามขนาดเลยเนาะ แต่ตอนนี้มันพังไปนักแก่แล้วครับ ก็เป๋นตี้น่าเสียดายว่าพระพุทธรูปองค์นี้เศียรหาย แขนหาย อันนี้มีแหมมุมนึ่งตี้ชอบขนาดเลยครับ มุมนี้นะ มุมนี้งามก่อครับ จาวหมู่จาวจุม หันเต็มๆ ทั้งสามเจดีย์เรียงกั๋นไป และบริเวณล้อมรอบก็มีศาลาตี้เรียงแลบกั๋นนี่ครับ ปะ เดี๋ยวผมจะปาไปเตียวผ่อบรรยากาศของตี้วัดพระศรีสรรเพชญ์ บริเวณรอบโดยนะครับ เดี๋ยวอยากจะปาไปผ่อบรรยากาศของตังนี้หน้อยกั๋น วิหารเก่า ห้ามนั่งและปีนป่ายโบราณสถาน เจ้าหมู่เจ้าจุมอาจจะเกยมาแล้วเนาะ นี่นะ วัดนี่นะ เพราะเป๋นวัดตี้ คือคนตี้มาแอ่วอยุธยานี่จะต้องมาแวะมาแอ่ววัดพระศรีสรรเพชญ์ ตี้จริงมันมีหลายวัดเนาะ แต่เนื่องจากว่า <laughs> มันนักวัดนักเลยต้องใจ๊เวลาพอสมควรนะครับ นี่นะ อันนี้ก็จะเป๋นตั๋วอาคาร น่าจะเป๋นวิหารเก่าเนาะ ตี้เหลืออยู่ วันนี้แดดบ่ค่อยแฮงเต้าใด เตียวได้สบายสบาย แต่ก็ฮ้อนอยู่ครับ เฮานึกเถิงว่า ถ้ามาเตียวแอ่วเมื่อคืนเนาะ แล้วมีคนใส่ชุดไทย เตียวมาแถวนี้มันน่าจะม่วนเนาะ ได้บรรยากาศเลย ด้านนี้ก็เป๋นแหมด้านนึ่งนะครับ มาผ่อมุมแหมด้านนึ่งตึง แต่เดิมตะนี้จะเป๋นวิหารพระโลกนาถ วิหารนี้เป๋นตี้ประดิษฐานพระโลกนาถสูง 20 ศอก ปัจจุบันพระโลกนาถได้ประดิษฐานอยู่ตี้วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม กรุงเทพมหานคร อันนี้ตรงข้ามกับวิหารพระบรมโลกนาถนี่บ่ฮู้เป๋นอะหยัง เดี๋ยวจะเตียวเข้าไปผ่อกั๋นครับ เหลือก้าเสาตี้เก่า นี่ แต่เดิมจุดนี้ก็คือวิหารหลวง เป๋นวิหารหลวงตี้ประดิษฐานพระพุทธรูปยืนสูง 8 วา และเป๋นพระพุทธรูปตี้หล่อและหุ้มด้วยทองคำ นามว่าพระศรีสรรเพชญ์ดายาน และได้ถูกลอกเอาทองคำไปเหียหมด เหลือแต่ในแก๋นซึ่งเป๋นสำริด ปัจจุบันอยู่ตี้เจดีย์สรรเพชญดายาน อยู่ในวัดพระเชตุพนวิมงคลารามราชวรมหาวิหาร กรุงเทพฯ ปู๊น อะหยังก็ไปอยู่กรุงเทพฯหมด หมดปู๊นเนาะ เจ้าหมู่เจ้าจุม อันนี้เป๋นวิหารหลวงตี้ใหญ่ขนาดเลยเนาะ พูดถึงสมัยก่อนนะ มีเสาค่อนข้างใหญ่ ก็อย่างว่าเนาะ ผ่านมากี่ร้อยปี๋แล้วครับ อันนี้จะเห็นมุมของวัดพระศรีสรรเพชญ์ตี้เหลือในปัจจุบันนะครับ ผมเตียวมาตี้เผิกของวิหารหลวงแล้วครับ ด้านข้างของวิหารหลวง เสาตี้เหลืออยู่นี่บ่เล็กบ่เล่นเลยเนาะ และนี่คือวิหารอย่างนี้ ลองดูก่อน วิหารพระปาเลไลย ตั้งอยู่ทางใต้ของวิหารพระศรีสรรเพชญ์ เดิมเป็นที่ประดิษฐานของพระปาเลไลย ปัจจุบันบ่ปรากฏร่องฮอยของพระพุทธรูปปาเลไลยหลงเหลืออยู่ อ๋อ นี่นะครับ วิหารพระปาเลไลย ไปอยู่ตังใดบ่ฮู้น้อ อันนี้ก็แหมมุมนึ่งของวัดพระศรีสรรเพชญ์ ด้านทิศตะวันออก ไป เดี๋ยวตวยผมเน่อ มาถึงวัดพระศรีสรรเพชญ์อยุธยาก็ต้องเตียวสำรวจดูวัดหื้อครบเนาะ สังเกตเห็นว่านักท่องเที่ยวจะมีก๋างเก๋งจ๊างอยู่ เป๋นเตียวตี้ใส่สบาย อันนี้เป๋นป้ายบอกว่าวัดพระศรีสรรเพชญ์รูปแบบสันนิษฐาน น่าจะเป๋นจาอี้ วัดพระศรีสรรเพชญ์ตั้งอยู่ในเขตพระราชฐาน โดยตี้ส่วนของพระราชวังอยู่ถัดไปทางทิศเหนือ ภายหลังก๋านสร้างวัดคือเมื่อราวครึ่งแรกของพุทธศตวรรษตี้ 21 ได้มีก๋านก่อสร้างเพิ่มเติมเป๋นระยะระยะ แต่ยังคงฮักษาระเบียบและสัดส่วนของพื้นตี้ไว้อย่างเหมาะสม เพราะเป๋นวัดประจ๋ำพระราชวัง วันนี้จะเห็นว่า เฮาอู้เถิงว่าจะมีนี่เนาะ นี่เป๋นเจดีย์สามองค์ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีศาลาล้อมรอบตวยอี้ ลักษณะเป๋นอี้ กว้างใหญ่ เพราะเป๋นวัดประจ๋ำพระราชวังเนาะ ถ้ามุมด้านข้างจะเป๋นประมาณนี้นะครับ ใหญ่โตอลังการงานสร้างมาก แล้วนี่ก็คือในส่วนของเจดีย์องค์แรก เจดีย์องค์แรก เจดีย์องค์สอง เจดีย์องค์สามนะฮะ แล้วก็จะมีศาลาอยู่นี่ ตรงระหว่างเจดีย์ น่าจะเป๋นรูปแบบจาอี้นะครับ ป่ะ อันนี้วิหารวัดพระใหญ่ ต๋อนนี้เปิ้นแป๋งวิหารนี่เรียบร้อยเลยอะ สมัยก่อนนี่ผมมานี่ยังบ่เรียบร้อย แต่ต๋อนนี้แป๋งวิหารเรียบร้อยละ เฮาจะเตียวเข้าไปในวิหารพระใหญ่ ใหญ่บ่ใหญ่ก็ผ่อคนเดียวเต๊อะ อันนี้เป๋นวิหารวัดพระใหญ่ ใหญ่จ๋นจนเพดานเลย เสาด้านหน้าก็บ่เล็กบ่เล่น เอาละครับ เดี๋ยวผมจะปาไปผ่อสำรวจด้านข้างดูว่าเปิ้นมีอะหยังพ่องเนาะ อันนี้เฮาจะผ่อหันว่าด้านข้างของพระใหญ่ หรือว่าพระมงคลบพิตร อันนี้เปิ้นว่าขนาดของพระมงคลบพิตรหรือว่าพระใหญ่นะครับ ทองสำริดใหญ่สร้างในสมัยอยุธยาตอนต้น หน้าตักกว้าง 9.55 เมตร องค์สูง 12.45 เมตร แท่นสูง 4.50 เมตร รวมทั้งองค์และแท่นสูง 16.95 เมตร อันนี้เป๋นภาพถ่ายด้านหน้าพระวิหารพระมงคลบพิตร จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก่อนบูรณะ ภาพนี้ถ่ายไว้ในปี๋พุทธศักราช 2443 สมัยพระพุทธเจ้าหลวง อันนี้เป๋นมุมด้านหลังของพระวิหารของพระมงคลบพิตร หรือว่าพระใหญ่
หลวงพ่อก็ว่าเป็นปลา
อันนี้ก็เป๋นทางด้านข้างของพระวิหารบพิตรนะครับนี่ ป่ะ ก็เดี๋ยวจะออกไปแล้วครับ เพราะว่าคน
ไม่ต้องเข้าไป
คนเยอะ
อยู่กับป้าเล็กก่อนไป นะ กินรอเดียวที่
โซ